เคล็ดลับบริหารเวลาที่คนสำเร็จส่วนใหญ่ใช้กันค่ะ ใครอยากมีเวลาเพิ่มมากขึ้น ไหนใครบ่นบ้างว่าอุ้ยไม่มีเวลาเลยอะ โอ้ยฉันต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดเลยอะวันนี้มีไอเดียมาบอกค่ะ นั่นก็คือกฎนี้ค่ะ แปดสิบ ยี่สิบ เขาบอกว่ากิจกรรมจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณเนี่ยจะก่อให้เกิดผลลัพธ์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ มันหมายความว่าไงอะ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามีงานที่จะต้องทำอยู่ สิบ อย่าง ในงาน สิบ อย่างนั้นจะมีงาน สอง งานค่ะ ที่ทำแล้วจะให้ผลลัพธ์ แล้วก็มีคุณค่ามากกว่าหรือเท่ากับงาน แปด งานรวมกันเลยนะคะ มันก็คือการให้ความสำคัญค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คืองานที่สำคัญ ส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คืองานที่ยังไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ การที่เราเลือกได้ว่าเราจะทำอะไรก่อนหลังเนี่ย มันเป็นเคล็ดลับในการบริหารเวลาของคนสำเร็จค่ะ การบริหารเวลาเนี่ยก็คือการบริหารชีวิต เพราะว่าเราจะรู้ว่าเราจะทำอะไรก่อนหลัง แล้วก็เลือกสิ่งที่สำคัญออกจากสิ่งที่ไม่สำคัญได้ค่ะ อ่ะ มาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ข้อแรกเขาบอกว่าให้เขียนก่อนนะคะ ว่าเรามีรายการเป้าหมายอะไรบ้าง เป้าหมายหลักนะ หรือมีกิจกรรมโครงการหรือว่าอะไรที่เราต้องรับผิดชอบในชีวิตวันนี้บ้าง ข้อสอง ก็มาพิจารณาค่ะว่า อ่า งานนี้อยู่ในกลุ่มไหน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า งานนี้อยู่ในกลุ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ และทีนี้เราก็มาดูค่ะว่าอันไหนสำคัญที่สุด และข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าเราจะทำงาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นทุกวัน เพื่อที่จะสร้างอนาคตแล้วก็สร้างชีวิตของเราให้มันดีขึ้นค่ะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเก่งภาษาอังกฤษ อ่ะ อันนี้ก็คืองานที่คุณคือให้ความสำคัญและอยู่ในกลุ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะต้องฝึกภาษาทุกวัน โอเคไหม นี่คือตัวอย่างนะคะ เอาไปใช้กันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า